สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Battlin' Boxer นะครับ ตอนนี้ทอยเหรียญชนะนะ ได้เริ่มก่อนครับ มือแรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไปไหนไม่ค่อยได้มากครับ เล่นได้แค่คู่นี้นะ ยังดีครับ มี hand trap ค่อนข้างเยอะนะ มีดีดีโค มีอุระละ แล้วก็เป็นสเปเลอร์ครับ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะ พี่เลี้ยงสุดแข็งแกร่งของเรา แล้วก็มีชิดาด้วย ตอนนี้ก็เล่นได้แค่ normal พี่เลี้ยงครับ แล้วก็ normal ไอ้นี่ตามไปนะ แล้วก็อีกทีขึ้นเป็นแดมซี่ใช่ search ของมาเซตรอไว้อย่างนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ลงพี่เลี้ยงนะ แล้วก็เอฟเฟกของสเปเลอร์ครับ มันสเปรย์ได้ก็จริง แต่ว่า normal ซ้ำได้ก็ normal ไปเถอะ ลงเลย แล้วก็เอ็กซี่ครับ ตัวนี้นั่งคิดอยู่นานนะ ว่าจะเล่นเป็นท่าที่เป็นดัมซี่ดีหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นเป็นพวกไอเนี่ยอีโซเดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอีโซเดปุ๊บเนี่ย แล้วโดนขัดอ่ะ มันก็จะจบแค่นี้เลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นดัมซี่อย่างน้อยมันยังตัวใหญ่นะ น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็เป็นดัมซี่นี่แหละ ดัมซี่ลงครับ กด text เลย search search เป็นคอเคาน์เตอร์นะครับ เพราะตรงนี้เราไม่มี uppercut ใช่ไหมล่ะ search เป็นตัวอื่นมาก็ไม่ช่วยอะไรนะ เพราะงั้นเป็นนี่แหละ negate ได้ทีหนึ่ง แล้วก็มีพวก hand trap นะ ช่วยๆกัน เซตสองใบครับ เซตชี้ดาบก่อนนะ เซตหลอกครับ แล้วก็ใบจริงเซตใบที่สอง แล้วก็พันเลย ไม่หนึ่งครับ draw phase นะ ถอดหนึ่งไส้ครับ แล้วก็การเล็ง ต่อค่าเป็นเทนยี่ครับ เทนยี่มืดนะ ไอตัวมืดเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอเทคที่ว่ารีมูฟมันจากหลุมใช่ มันเป็นเล็งเป้า ตอนนี้เราถอดการเล็งไปแล้วครับ เขาจะดีดได้แค่ข้างหลังนะ แต่ถ้าเกิดเขาดีดเป็นเคาน์เตอร์ไปก็อาจจะเดือดร้อนได้ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาน่าจะเป็นพวกซอโซใช่ปะล่ะ เราจะจะเก็บไอ้นี่ไว้นะ เอาไว้ในเก็บโมเยหรืออะไรก็ตาม ก็ตัวนี้ก็รอดูไปก่อนครับ เป็นเทนยี่ครับสเปรย์แล้วก็ลิงครับเป็นเด็กคนนี้ ไอ้นี่ก็ทำให้ไอตัวมังกรมืดเนี่ยสามารถรีมูฟแล้วก็ดีดได้ใช่ปะแต่ว่าเรามีดีดีโคครับ เราดิดแล้วก็โฉบไอ้มังกรมืดนี้ทิ้งไปเลยครับ ตัดปัญหานะ จะไม่ต้องวุ่นวายทีหลัง รีมูฟทิ้งไปเลย อ่ะทีนี้เขาไปต่อครับเป็นลองยวนนะ ลองยวนแปลกๆนะทำไมถึงไม่มีโมเย ถ้ามีโมเยก็กรณีนี้มืออาจจะไม่มีโมเยก็ได้มั้งลองยวนครับ อ่าทิ้งมือซอโซครับใบอื่น หรือว่ามอนวิมอะสเปรย์มาลงไม่ได้ สเปรย์เสร็จปุ๊บสร้างโทเค็นช้าแล้วก็จะขึ้นเป็นบาลอนนู่นนี่นั่น ตัวนี้เรามีคอเคาน์เตอร์ครับ เดี๋ยวเรา negate ทิ้งไปเลยนะ เพราะถ้าเกิดบอร์ดเนี้ยแล้วโดนบาลอนจะลำบาก เพราะมือก็สู้ไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะ อันนี้ครับทิ้งคู่โมเยครับ แปลกประหลาดสุดๆเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นเงี้ยเขาลงโมเยก่อนแล้วก็โชว์ลองยวน จะเก่งกว่าไหม จะได้แบบครบคู่ด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้เลยนะว่าทำไมทำไมถึงทำแบบนี้ คิดเท่าไหร่คิดไม่ออกเลยนะ ตัวนี้ก็ช่างเขาครับไม่เกี่ยวกับเรานะ ทิ้งโมเยครับ พอเคาน์เตอร์ครับ negate เลยรีโซฟ ในเกมครับไอเขาจะเสียของเยอะมากนะตอนนี้เราก็สเปรย์เป็นไอตัวโซ่นี่ขึ้นมาเพราะโซ่นี่มัน ถ้าเกิดเกิดเหตุฉุกเฉินเงี้ยมันโดนตีมาใช่ไหมมันจะถอดไส้กันทำลายได้และพลังมันจะขึ้นไป สามพัน ด้วยคิดว่าโอกาสรอดน่าจะเยอะกว่าตัวอื่นนะจริงๆปกติจะเอาทำเป็นไอ้นี่นะทำเป็นเจ็ดเก้าครับแต่ว่าเจ็ดเก้าเนี่ยพอมันถูกทำลายใช่ตัวที่เก็บมามันไม่เก่งนะถ้าเกิดเป็นอัปเปอร์คัตเนี่ยเออค่อยน่าทำหน่อยเพราะเก็บอัปเปอร์คัตมามันเล่นได้ใช่ปะล่ะไอ้พวกนี้เก็บมาก็เล่นไม่ได้นะเพราะงั้นก็เป็นไอ้นี่แหละทนทน โอ้เป็น มอเตอร์ไซค์ด้วยนะแปลกประหลาดมากมีทั้งเทนยีอะเทนยีซอโซพอเข้าใจได้และมีซามูไรเนี่ยเดี๋ยวต้องดู list deck นะว่าประมาณไหนตรงนี้โชคดีครับที่เรามีอุลาระนะเขาทิ้งปุ๊บจะ search จ้ะโดยปกติจะ search เป็น ไอ ยู สี่ ใช่ไหม ยู สี่ ปุ๊บจะเล่นต่อได้เลยเพราะงั้นเรามีอุลาระครับเราปาตั้งแต่ตรงนี้แหละ ถ้าเขามีอีกก็ตัวใครตัวมันละ ในเกตเลย ดีโซครับ ไม่ search นะ อ่ะผ่านเลยแปลว่ามือของหมดละเข้าเถอะครับจั่วใครก็ได้สักคนเก่งๆ โอ้จั่วนี้สุดยอดความเก่งนะ search นรกครับ เป็นใครก็ได้เป็นโปรโมเตอร์เลยเก่งๆเพราะตัวนี้เราไม่ต้องโกลาลานะเพราะเรามีชีดาบสบายๆ search เลย เป็นโปรโมเตอร์ครับ ฝ่ายตรงข้าม control มอนนะสเปรย์ได้ แล้วก็ไปต่อยาวๆทีบิวสเปรย์สองคนเป็นอัปเปอร์คัตกับการ์ดจอ การ์ดจอก็เดี๋ยวเก็บ search นะตรงนี้อัปเปอร์คัตครับเมื่อลงปุ๊บ search หนึ่งใบขึ้นมือ search เป็นเฟเวอร์เคาน์เตอร์ครับเพราะเรามีคู่นี้อยู่แล้วแล้วก็ใน turn ฝั่งข้ามมา turn ถัดไปเนี่ยเราถอดไส้มันใช่จะเอากับดักเคาน์เตอร์เมื่อตะเกียเอาไอ้นี่ เอากลับมาเซตได้นะแต่ว่าเราต้องเคลียร์ไปนี่ออกไปก่อน ก็น่าจะเก่งอยู่แหละ เฟเวอร์เคาน์เตอร์ครับแล้วก็ตีเลยนะยังไม่ต้องอีกซีครับเพราะเดี๋ยว damage จะลดนะก็ตีเอาตัวใหญ่ตีนำไปเลย แล้วก็พวกตัวเล็กตัวน้อยตีตามไป เสร็จปุ๊บ main สองครับเอ็กซีเลยเป็นเดมซี่ เอฟเฟกครับก็ search นะหนึ่งใบขึ้นมือก็ search เป็นพี่เลี้ยงครับเผื่อเขามีตัวแปลกๆลงมานะเราได้ใช้พี่เลี้ยงโดดไปหยุดได้ แล้วก็เซตครับเซตเป็นเคาน์เตอร์นะแล้วก็พันเลย draw phase ครับถอดเลยถอดเป็นอัปเปอร์คัตนะ ตอนนี้เล่นเพลินไปไหนนะจริงๆอ่ะเมื่อตะแกตอน turn เราอ่ะควรจะกดเทคถอดไอ้นี่ลงไปนะกับดักเคาน์เตอร์ที่อยู่ในหลุมใช่ปะล่ะ และตอนนี้อ่ะเราพออัปเปอร์คัตตกหลุมอ่ะเราจะใช้เทคเอากับดักเคาน์เตอร์มาเซตไม่ได้เพราะว่าลืมถอดนะแต่ว่าช่างมาครับชุบก็ชุบเพราะตัวนี้เราได้เปรียบประมาณนึงอยู่แล้ว อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็เป็น list deck แปลกๆนะส่วนใหญ่ Swordsoul กับซามูไรมาใช้ของเยอะหรือเปล่าของส่วนตัวต้องไปดูนะว่า list deck ประมาณไหนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck เมื่อตะกี้นะครับก็เป็น Swordsoul หรอมั้ง Swordsoul กับพวกซามูไรนะแต่ว่าไม่ได้ใส่หน้าไม้นะ แปลกๆอาจจะเพราะมันล็อก ไม่น่าจะล็อกมาเป็นการ์ดเก่านะแล้วก็พวกตัว synchro พวกนี้ก็ไม่มีซามูไรสักตัวนะน่าจะใส่เป็นแบบ engine ช่วยเฉยๆครับก็เลยดู main deck นะใบแรกเป็นไดเวอร์ครับเพราะว่าใส่แกมมานะสองตัว เวลเลอร์สองครับกำลังฮิตนะแล้วก็ล็อกเบอร์ครับใบเดียวไอ้นี่ก็เป็นหมวกด้วยแล้วก็เป็นเทนยิธาตุดินแกมมาสองใบครับมอไซค์สามเลยนะแล้วก็เป็นอุราระสามครับ มังกรไอหยางซิงนะมังกรไฟเทนยิธาตุน้ำครับโมเยสามแล้วก็เป็นไทอาสองอีเคเซียโกลเด้นซอโซ แล้วก็เป็นหยางซิง ลองยวนเมื่อกี้ครับแล้วก็เป็นพวกแมกนามัสมีบิทเทิลนะแปลกๆกัน ธาตุมืดครับธาตุแสงนิบิรุแล้วก็เป็นโปรตอสนะ ยูสี่ครับแล้วก็เพื่อนมันเบเคแล้วก็เวทเสิร์ชเวทชุบใช่ไหมชุบ แล้วก็เป็นแบ็กเอานะเอ็กตาก็เป็นพวกซิงโคนะ ไม่แน่ใจเลยว่าเล่นประมาณไหนนะเพราะอย่างน้อยถ้าเกิดใส่พวกตัวของซามูไรไหมเงี้ยก็พอเดาได้แค่ว่าเล่นเมท่าซามูไรเงี้ยอันนี้น่าจะใส่มากลางๆก็ไม่น่าจะใส่แบบนี้หรือเปล่ามาดูแบบ engine เยอะไปหน่อยนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่สองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะครับก็เป็นมือจั่วที่ไม่ได้เห็นมาสักพักเลยนะแม็กซี่สามครับหัวจะปวดนะแล้วก็เป็นยังดีครับที่สองใบเนี่ยพอใช้ได้นะเป็นอัปเปอร์คัตกับ โปรโมเตอร์นะเป็นแบบ one card combo ทั้งสองใบเลยก็ช่วยไม่ได้นะมีมาอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเราก็ปาแม็กซี่นะปาทิ้งปาขว้างครับมันต้องได้อะไรคืนมาบ้างแหละ ตรงนี้ เราเริ่มก่อนนะตรงนี้แปลกประหลาดมากครับเพราะทอยเหรียญแพ้นะแล้วเขาให้เราเริ่มก่อนครับ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะแต่ว่าช่วยไม่ได้นะเพราะว่าท่ามันค่อนข้าง fix ครับมือแบบนี้ เราก็ลุยเลย เม็ดหนึ่งครับลงโปรโมเตอร์โปรโมเตอร์ทีวีตัวเองสเปซสองคนครับเป็นอัปเปอร์คัตนะกับการ์ดจอครับอัปเปอร์คัตไอ้นี่เก็บไว้เล่นตาหน้านะเผื่อบอร์ดนี้แตก ตอนนี้ก็อัปเปอร์คัตครับจะ search หนึ่งใบ เป็นเฟเวลเคาน์เตอร์ แล้วก็ไปต่อครับเป็นแดมซี่ แล้วก็แดมซี่ search เป็นคอเคาน์เตอร์นะตรงนี้ก็สองใน gauge นะ แล้วก็ตรงนี้ครับ ถอดไปก่อนเลยนะเผื่อตาหน้าไม่ได้ถอด ก็ถอดไส้ครับถอดเป็นอัปเปอร์คัตครับไอ้นี่ได้ใช้ได้เลยนะ ถอดเลยเซตสองครับเสร็จปุ๊บก็พันเลยเล่นได้แค่นี้แหละ draw phase ฝั่งข้ามครับเอฟเฟกของเดมซี่นะถอดไส้ แล้วก็ปาแม็กซี่ครับมีเยอะนะก็ปาทิ้งจาก draw phase นี่แหละ resolve เลยไม่โดนอะไรนะแปลกๆกันอาจจะเป็น โอ ที เค หรือเปล่า ถอดการ์ดจอครับการ์ดจอก็ถ้าตกหลุมด้วยเฟกการ์ดครับจะได้เก็บเพื่อนมันหนึ่งใบขึ้นมือเราก็จะเก็บเป็นโปรโมเตอร์นะเอาไว้เล่นตาหน้า วนของเรื่อยๆ เม็ดหนึ่งครับ โอ้ Lightning Storm ครับ โอ ที เค แน่นอนนะ ก็ตรงนี้ก็บังคับทำครับเขาเลือกที่จะ ทำลายแถวหลังนะเรามีเฟรมเวลเคาน์เตอร์ครับก็ต้อง negate ทิ้งไป จะให้เหลือคู่นี้ไว้ negate เฟกมอนได้นะ resolve เลย negate ทิ้งไป แล้วก็โดนไคจูครับอ่ะถ้าเป็นไคจูตัวนี้ชัวร์ละมิโกะครับ อันนี้ก็ ยังดีนะที่แม็กซี่ที่เราปาไปส่งผลนะได้เป็นอุระขึ้นมาครับอุระช่วยได้นะเวลาเจอมิโกะครับเพราะว่ามือเขาเหลือน้อยละแล้วก็มี preparation ครับถ้าใช้ปุ๊บน่าจะ search ตัวมิโกะตัวพี่กรรมนะแล้วเขาจะได้ต่อได้ยาวมากๆเพราะงั้นเรามีอุระที่จั่วมาเมื่อกี้ครับจั่วโมขึ้นมานะเราก็ปาเลยแล้วก็รู้นะว่ามือเขาอ่ะมีมิโกะตัวใหญ่หรือเปล่า ถ้ามีอยู่แล้วแล้วใบนี้เป็นใบล่อก็ถือว่าซวยไปแล้วกัน เพราะเวลาเจอมิโกะครับถ้าเกิดโดนเขาตั้งตัวเนี้ยโอกาสแพ้เยอะมากๆนะเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นตัวที่ทำให้ โอ ที เค ได้เลย อันนี้ก็ เป็นเวทน้ำครับก็แปะใช่แล้วก็สเปรย์เพื่อนอันนี้ก็น่าจะรอดอยู่แล้วมั้ง สเปรย์เพื่อนครับ เป็นเขียวนะ แล้วก็ดีดด้วย ดีดจากใครอะเอฟเฟกของใครดีดอ๋อเอฟเฟกนี่นะ ก็ดีดขึ้นมือใช่แล้วก็สเปรย์ลงมา เขาจะได้ไคจูคือไปเล่นครับ แล้วเขาก็จะได้เป็นเขียวด้วย เขียวมีเวทเสียบครับ จะได้ search กับดักขึ้นมือ ตอนนี้เราก็มีแม็กซี่นะ ก็จั่วไปเรื่อยๆ ตัวนี้ได้เป็นอิวิลิแมทนะ อิวิลิแมทก็ กลายเป็นว่าใบเคาน์เตอร์เนี่ยไม่ค่อยดีนะ เพราะว่ามันทำให้เราใช้ไม่ได้นะ แต่ว่า ช่วยไม่ได้นะ ใครจะรู้ว่าจะโดน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่โดนไคจูยังไงมันก็ได้ใช้นะ ยังไงบอร์ดมันก็ต้องโล่งอยู่แหละ แต่ว่าช่างมันครับ น่าจะพอมีโอกาสอยู่ เซอร์เวกับดักใหม่นะใบนี้ค่อนข้างเก่งนะ มันบอกว่าใช้ปุ๊บใช่ชี้มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัว เอามาเป็นเวทสงสัยให้มอนมิโกะบนสนามได้ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวกเทคพิธีกรรมนะ แค่ดึงไปอ่ะ ก็คือเหมือนว่าเอามอนมาแปะข้างหลังเงี้ย แค่นี้ก็เก่งแล้ว แล้วก็ตรงนี้ด้วยความที่เขาดีดไคจูขึ้นไปนะ ทำให้บอร์ดเราโล่งครับ เวลาเจอ deck มิโกะอ่ะ ถ้าเกิดบอร์ดเราสู้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ายังเล่นและชนะไม่ได้เงี้ย ไม่ต้องเล่นนะ เพราะว่าปล่อยบอร์ดโล่งเงี้ยโอกาสแพ้น้อยกว่า เพราะว่าพวกที่พลังสูงใช่ไหมล่ะ ถ้าเขาอยากจะตีครับ เต็มที่เขาต้องแปะพวกขวานหน้าโง่ไม่ก็ไอ้ Double Edged Sword เพื่อจะที่ที่จะตีเราอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่น่ามีใครทำอย่างนั้นหรอก เข้าเถอะครับจัว จัวเป็นดูแลนดอลครับ ดูแลนดอลก็ ยังไม่ช่วยนะ เพราะปัญหาคือคู่นี้ครับ ไอ้เขียวเนี่ย ไอ้เขียวเนี่ยเก่งมากๆ เขียวที่มีเวทสงสัยอยู่ครับ เราจะไม่สามารถเล็งเป้าการ์ดมิโกะได้เลย ซึ่งใบที่ช่วยได้ตอนนี้มีแค่ซุดตัวเดียวนะ เพราะว่า พวกคนที่ไม่ไม่เล็งอ่ะ มีแค่ซุดคนเดียวที่ใส่มา ก็ต้องหาจังหวะดีๆนะ แล้วด้วยความที่เขาดีดไคจูขึ้นไปครับ สมมติเราทำซุดสี่ไส้ไว้เงี้ย ส่งปุ๊บใช่ตาหน้าโดนไคจูก็ลำบากเหมือนเดิมนะ เพราะงั้น ก็ เดี๋ยวเราแย่ๆไปก่อน ใช้โปรโมเตอร์ครับ สเปรย์ เพื่อบังคับนะ ให้เขาใช้ใบนี้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดไอ้นี่ยังอยู่อ่ะ มันจะแบบเป็นตัวขัดขวางเวลาเราจะสู้ครับ เพราะมันเราเสียตัวเลยนะ ตรงนี้เขา ตรงนี้เราเปิดปุ๊บเขาก็เปิดกับดักครับ ก็ดึงมอนไป แล้วก็เอฟเฟกของ ไอ้ตัวนี้ ถ้าเกิดมีเวทสมใส่เสียบที่มันก็จะได้ search กับดักหนึ่งใบขึ้นมือ search เป็นริเวอรี่ครับ อ่ะแล้วก็ผ่านเลยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ บอร์ดโล่งนะ ยังไงโอกาสแพ้น้อยมากๆ เม็ดหนึ่ง โอ้ฮาปี้นะ ฮาปี้นี่กลายเป็นดีกับเรามากๆนะ เพราะว่าพอบอร์ดโล่งเนี่ยอีวิลแมทจะได้ใช้ละ ก็น่าจะพอเคลียร์ได้บ้างครับ เพราะถ้าเกิดเราเคลียร์ปุ๊บแล้วเขาไม่มีเวทเสียบให้ตัวเขียวครับ ตาหน้าเราจะเอาคืนบ้างนะ ก็ช่างมันครับตัวฮาปี้ก็ปล่อยไปเพราะไม่ได้ใช้แล้วแหละ เข้า battle ครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ทำไมถึงเข้า battle คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เพราะตีมาก็ไม่มี damage นะ แต่ว่าปัญหาของเขาครับไม่เกี่ยวกับเรานะ พอจบ battle ปุ๊บเรามีอีเวนต์แมทครับ ใช้เลย อ่ะรีมูฟหมดครับ ตรงนี้ถ้าเขาไม่มีเวทลงมาแปะครับ ตาหน้าเราเอาคืนได้ละ เซตหนึ่งใบ เอาแต่ลืมไปนะ เพราะใบที่เขา search มาเป็นริเวอรี่ใช่ไหมริเวอรี่ก็เปิดปุ๊บแล้วเวทแปะได้อยู่ดีนะ ยังไงก็ยังฝากไม่ได้ ตรงนี้เดี๋ยวต้องจั่วหาใครมาช่วยก่อนนะ เวลายังมีครับ ถ่วงได้เรื่อยๆ มาจั่วโปรโมเตอร์มาซับนะ ตรงนี้ เป็นริเวอรี่ครับ อย่างที่บอกนะ ก็ ก็เอาเวทมาแปะได้ แปะเวทเขียวนะไอเนี่ยยุ่งยากแล้วเพราะถ้าเกิดมีไอนี่อยู่อะ เราจะต้องมีดีดีโคหรือไม่ก็ชีนิวครับถึงจะเคลียร์ได้นะเพราะสมมติว่าเราทำซุดมาใช่ปะซุดส่งปุ๊บเอฟเฟกต์ไอเวทเขียวเนี่ยมันจะ รีมูฟมันใช่ไหมแล้วก็จะเอามิโกะขึ้นมาแปะอะไรอย่างนี้ได้ถ้าเกิดเรามีดีดีโคหรือมีชีนิวเนี่ยเราก็จะรีมูฟทิ้งได้ตรงเพราะงั้นตรงนี้ยังสู้ไม่ได้นะ แล้วก็ผ่านเลยรอไปก่อน อ่ะฝั่งข้ามเขาก็ทำอะไรไม่ได้นะตีไม่ได้เหมือนกันไม่มี damage เข้าเถอะครับจัว จัวอุลานะอุลาก็ไม่ช่วยแหละครับตรงนี้เดี๋ยวมือจะเกินนะเซตดูรันดอลไปครับถ้ามันพังก็ช่างมันถ้ามันยังอยู่ก็เดี๋ยวตาเราคืนเดี๋ยวค่อยได้ใช้เสร็จปุ๊บผ่านเลย ไม่หนึ่งครับฝ่ายข้ามใช้เป็นไฟแดนครับไฟแดนจะเริ่มระบาดนะเพราะไฟแดนมันจะชุบมอนขึ้นฝั่งเขาตัวหนึ่งใช่และชุบมอนขึ้นฝั่งเราตัวหนึ่ง ตัวนี้คิดว่าน่าจะโดนนะแต่ว่าเรามีแม็กซี่ครับเดี๋ยวปาก่อนหาของมาก่อน เพราะถ้าเกิดมันโดนแล้วมันแพ้ก็ช่วยไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้เรามีโอกาสแล้วก็ดิ้นรนไปเรื่อยๆนะ อย่าไปยอมง่ายๆก็จั่วครับแล้วก็มีเป็น จั่วได้เป็นชาโดนะชาโดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับและเขาลงเป็นไคจูให้เราครับคู่นี้จะยังไม่แพ้นะคู่นี้จะแค่ หกพันหก ยังอยู่ยังอยู่ แล้วก็จั่วครับจั่วจากแม็กซีนะจั่วเป็นไหล้วงครับไหล้วงดีมากๆนะเอาไว้ล้วงหาดีดีโคหรือว่าชีนิวได้แต่ว่า ทันหลังจากนั้นครับเราก็จั่วเป็นชีนิวขึ้นมาครับทีนี้สบายละเราจะแบบเอาคืนตามแผนของเรา ก็เก็บตัวนิดหน่อยครับช่างมัน แล้วก็เอฟเฟกของเวทด้วย ตอนจบ damage step ถ้ามอนมิโกะ battle ดีดขึ้นมือไอเนี่ยไอเนี่ยกลายเป็นตัวปัญหามากกว่าพวกนี้อีกนะเพราะถ้าเกิดเราค้างบอร์ดไปเงี้ยแล้วเขาลงแบบทีบิวปุ๊บแล้วเขามีไคจูมี แล้วเขามีมิโกะอีกตัวเนี้ยอาจจะลำบากได้เลยเพราะเดี๋ยวค่อยๆหาทางไปนะ อ่ะผ่านเลยเข้า turn ครับตัวเลย อ่ะทีนี้ของเราค่อนข้างครบแล้วครับเดี๋ยวเราเอาคืนบ้าง ใช้ให้ล้วงก่อนเลยล้วงหา ใครดีหาดีดีโคมาช่วยอีกสักใบแล้วกันกับชีนิวนะเพื่อความชัวร์ หกใบเลย ตรงนี้ครับเปิดได้เป็นอิมเปอร์นะมี Import ด้วยแล้วก็เป็นสเปเลอร์ครับแล้วก็อิมเปอร์นะอุระละแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงครับตรงนี้มัน ใช้อะไรไม่ค่อยได้นะเพราะงั้นเราก็ search เป็น Import ขึ้นมาก่อนแล้วกันเผื่อเราเคลียร์บอร์ดได้ปุ๊บใช่ซุดมันอยู่เงี้ยได้แบบดูดมันมาเสียบต่อได้นะ ก็เป็น Import มาปุ๊บ ไปต่อครับ โปรโมเตอร์ครับฝั่งข้าม control มอนเราสเปรย์ได้สเปรย์เลย เอฟเฟกเลย ทีบิวครับสเปรย์สองตัว เป็นพี่เลี้ยงกับสเปรย์เลยนะเพราะตัวเริ่มหมดละพี่เลี้ยงนี่เดี๋ยวจะเอาสิทธิ์ normal ซ้ำลงเลยลงเป็นอัปเปอร์คัทครับอัปเปอร์คัท search search เป็นตัวชุบเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ normal ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ชุบเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราลุยเลยชุดใหญ่ ชุบครับ การ์ดจอ แล้วก็โดนเป็นนิบิลูนะก็ พูดไม่ออกเหมือนกันนะก็เดี๋ยวค่อยๆหาทางแก้ต่อไปแล้วกันตรงนี้จะลำบากด้วยเพราะว่าการ์ดจอตกหลุมด้วยเฟกการ์ดฝั่งข้ามใช่แต่ว่ามันจะติด missing นะติดเทคไอ้นี่สร้างโทเค็นเนี่ยแหละค่อนข้างแย่เลย แต่ว่าเรามีแม็กซี่ครับเราก็ปาเลยนะเราไม่เหลืออะไรละก็โยนทิ้งไปเพื่อได้ของมาสู้ resolve เลย เป็นนิบิรุครับ ตั้งกันนะแล้วเขาเอาโทเค็นตั้งตีให้เรานะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขาลืมไปหรือเปล่าว่าถ้าตานี้เรายังไม่ตีนะ แล้วก็เอฟเฟกของ ริวารี่ครับ ถ้าการ์ด เวทสวมใส่ถูกส่งลงหลุม รีมูฟมันใช่แล้วก็ชี้เวทสวมใส่ จากหลุมเก็บขึ้นมือได้เขาเลือกเก็บเป็นไฟแดนนะไฟแดนก็เดี๋ยวจะชุบมอนใช่แล้วก็จะเล่นต่อเราได้แต่ว่าตรงนี้เรามีชี้นิ้วแล้วครับค่อนข้างสบายนะแล้วเขามีมิโกะแค่ตัวเดียวครับถ้าเขาจะชุบปุ๊บเราชี้นิ้วทิ้งครับเอฟเฟกที่ว่ามันจะทำนู่นทำนี่มันจะไม่มีเอฟเฟกนะ ก็น่าจะพอเป็นโอกาสอยู่บ้างตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเขาเอาโทเค็นตั้งตีที่เราครับเราก็ อันนี้เขาก็เก็บเวทขึ้นมือครับ แล้วด้วยความที่เขาเอาโทเค็นตั้งตีให้เราครับเราก็ตีทิ้งไปเลยนะแล้วก็เซตไว้ พันเลย ตรงนี้จะดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าตามแผนเดิมอ่ะเราทำซุดมาใช่ป่ะแล้วก็รอชี้นิ้ว ชี้ใส่พวกมิโกะตัวเขียวแต่ว่าด้วยความที่เขาโยนนิบิรุให้เราครับ ก็เท่ากับเราทำสำเร็จตามแผนนะ ไอ้สองคนที่อยู่ในหลุมครับเดี๋ยวพอเขาตุกติกจะชุบปุ๊บเราใช้ชี้นิ้วชี้ทิ้งเลยน่าจะสบายอยู่ เม็ดหนึ่งครับ อ่ะเปิดด้วยไฟแดนนะ ไฟแดนเสร็จปุ๊บมันชุบเล็งไหมชุบไม่เล็งครับแต่ว่าเขามีแค่มิโกะเขียวครับแล้วก็จิ้มทิ้งไปเลย รีโซฟ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเขาชุบมาปุ๊บเนี่ย เอฟเฟกต์มันจะไม่มีละเอฟเฟกต์ที่ว่าตีมาปุ๊บแล้วจะไม่มี damage เงี้ย damage จะเข้าที่เราเงี้ยก็จะไม่เกิด และตอนนี้เอฟเฟกต์ของ Spirit Walk ครับสามารถรีมูฟการ์ดจากหลุมแล้วก็สเปรย์มิโกะหนึ่งตัวจากรีมูฟโซนหรือจากมือได้ ก็มีแต่เขียวนะไม่ใช่ปัญหาครับตัวนี้มีเป็น Hidden Anomaly ครับตัวนี้ด้วยความที่เรามีพลังของ Maxi สามใบนะเราก็จั่วมาเยอะครับเราก็มี เวลาครับอันนี้ ก็โม่ครับแล้วก็ปาเลย ไม่ให้ search นะเดี๋ยววุ่นวายเพราะตอนนี้เข้าแผนแล้วเลยแต่หน้าเราเอาคืนทีเดียวจบเลย รีโซครับ อ่าเขาผ่านนะเพราะตีไม่ได้ครับอย่างที่บอกมันใบจนถึง turn ถัดไปนะตอนนี้เข้า turn เราบ้างครับจั่วเลย จั่วเสริมลบนะเดี๋ยวเอาคืนชุดใหญ่ search เลย เป็นโปรโมเตอร์ครับ เพราะว่าตัวนี้สบายครับเพราะมือเขาไปไคจูไอตัวเมื่อกี้แน่ๆนะเพราะงั้นมือช่วยไม่ได้ละ เอฟเฟกต์ของโปรโมเตอร์สเปรย์ ทีบิวเลยออกมาสองคน แล้วก็อัปเปอร์คัทครับ search ตัวนี้มากสดเลยนะเพราะตัวนี้เดี๋ยวเราตีจบเลย battle ครับก็ตีนะเอฟเฟกต์อย่างที่บอกครับโดนชี้นิ้วอยู่นะเอฟเฟกต์โดน negate เราก็เอาชุบเพื่อนครับตีไปก่อนเลยพันห้า แล้วก็อัปเปอร์คัทตีครับ แล้วก็ลูกหินครับที่เขาให้เรามานะก็ตีปิดสวยๆ ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาเจอมิโกะเนี่ยมันก็วัดดวงนะว่าเขาจะเล่นประมาณไหนเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเขาแบบรีบร้อนเนี่ยเพราะจริงๆอ่ะไอ้ตรงนี้บิลูเขาไม่ควรป่ะเพราะว่าเบาะเขามันยังได้เปรียบอยู่นะโยนนิบิลูมาปุ๊บ ก็กลายเป็นว่าจากเขาจะชนะไงกลายเป็นเขาน่าจะแพ้ไปได้เลยนะก็จะเข้าล็อกของแผนเราเลยวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูดีที่ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck มิโกะเมื่อกี้นะครับก็เป็น มิโกะปกติมาที่เขาได้เล่นกันแหละก็มีนู่นนี่นั่นนะ ใบแรกครับมีเป็นแม็กซี่นะแล้วก็เป็นตัวมิโกะไฟมิโกะน้ำแล้วก็มิโกะเขียวครับ อันนี้จะว่าเขาเล่นพลาดหรือไม่ก็น่าจะพลาดนะเพราะจริงเขาควรจะมีมิโกะหลายๆสีไว้ก่อนนะเขาไม่น่าจะมั่นใจในมิโกะเขียวมากเกินไปเลยเพราะมิโกะเขียวตัวเดียวมัน ไม่ได้เท่าไหร่นะอาจจะการเล็งก็เก่งอยู่ดีแหละแต่ว่าบางทีแบบตัวเดียวมันก็เสี่ยงเกินไปนะ ลอโกเลมครับแล้วก็ไคจูนะคิงกิโดล่าแล้วก็ตัวเหล็กนี่สามสามเท่ากัน นิบิรุครับแล้วก็เป็นมิคาโกะตัวใหญ่ ฮาปี้ ฮิเดรามารีครับเอาไว้ search หานี่นะขวานนางโง่นะกับไอ้นี่ Double Edged Sword แล้วก็เป็น Preparation ครับเอาไว้ search มิโกะนะไฮโมเอ็กต้าครับก็ไว้จู่หามิโกะนั่นแหละ Lightning Storm ครับเคลียร์บอร์ดแล้วก็ไหล้วง ถัดมาก็เป็นขวานนั่งโง่ครับก็แปะให้ใครเพิ่มพันหนึ่งนะแล้วก็ effect negate ถัดมาครับเป็น Double Edged Sword ไว้บอกว่าแปะให้มอนหนึ่งตัวมอนตัวนั้นพลังเพิ่ม สองพัน แล้วก็ถ้าสองฝ่ายจะได้ damage ที่แบบเกิดจากตัวนั้นน่ะ แล้วก็ถ้าเกิด damage ที่โดนอ่ะเกิน สองพัน หรือมากกว่าส่งการ์ดไปที่ลงหลุมก็มันก็เป็นการ โอ ที เค แหละเพราะว่าแปะปุ๊บใช้แล้วเขาตีใส่ไคจูเงี้ยมันก็จะเจ็บ เยอะอะเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าเยอะน่าจะหมื่นกว่ามั้ง ห้าพันสองที ถัดมาก็เป็นไฟแดนเมื่อกี้ครับ เวทเสิร์ฟเพื่อนนะแล้วก็เป็นลอนโด เวทเขียวด้วยแล้วก็เป็นเกสเซเลมอนี่ครับริวารี่กับสปิริตวอล์กเอ็กต้าก็ไม่น่าจะได้ใช้อะไรนะก็เหมือนใส่มาอย่างนั้นแหละก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck มิคาโกะนะก็สุดท้ายก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะมันมีโอกาสเสมอแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ